เราสองคนคิดว่าเป็นไดโนเสาร์ฮะ อ่ะ ดีไม่ดี
เหตุผล
อาจจะเป็นพันธุ์ที่บินได้ก็ได้
มีเหตุผล
ใช่ไหม
พี่บีมครับฮะยืมยืมมือหน่อยฮะ
ได้ครับทำอะไรอ่ะ
เป็นบททดสอบสุดท้ายเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์นะฮะแล้วสัตว์ที่จะนำมาวันนี้นะฮะมีมูลค่าถึง ยี่สิบสอง ล้านบาทครับ
เกี่ยวกับอะไร
ยี่สิบสอง ล้านแพงมากนะฮะ
คิดถึงสัตว์ประเภทไหนหรือชนิดไหนกันบ้างไหมคะแพงขนาดนี้
สุนัข
สุนัข
พันธุ์ทิเบตพันธุ์ทิเบตที่แบบว่าขนยาวๆแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยเท่าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกประมาณแปดล้านประมาณแปดถึงสิบล้าน
แปดล้านนี่ยังไม่ถึงครึ่งที่
ยังไม่ถึงครึ่ง
มาเลยนะฮะ
กี้คุยกันนะครับผมผมคิดว่าอาจจะเป็นพวก
ปลา
ปลาคราฟหรืออะไรอย่างนี้
ปลาคราฟแพงอยู่มีมูลค่า
บางคนที่เขาเล่นพวกปลาลายสวยๆหรือพันธุ์หายากอ่ะบางทีราคาก็ขึ้นไปสูงมาก
เป็นไปได้เป็นไปได้
คือคุยกับกระทิงแล้วนะยี่สิบสองล้านนี่คือแพงกว่ารถอีกนะคะทั้งคันนะเพราะฉะนั้นมันต้องหายากจริงๆ
ค่ะ
เราสองคนคิดว่าเป็นไดโนเสาร์ฮะ อ่ะ ดีไม่ดี
เหตุผล
อาจจะเป็นพันธุ์ที่บินได้ก็ได้
มีเหตุผล
ใช่ไหม
พี่บีมครับฮะยืมยืมมือหน่อยฮะ
ได้ครับทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงโดนไปกี่บาทแล้วเนี่ยมึงโดนกี่บาทแล้ว
พี่ปองครับ
ผม
อย่าให้เบาอย่าให้เบาพ่อ
มันต้องมากกว่าไดโนเสาร์เป็นแน่
ผมว่า
มันต้องยิ่งใหญ่
ผมว่ามันต้องเป็น
กองส่งแรงๆส่งแรงๆกองกองมากองมา
ผมเอกผมว่ามันต้องเป็นมันต้องเป็นมันต้องเป็น หยุด สัตว์ที่เอามาวันนี้ราคา ยี่สิบสอง ล้านบาทคือ เฮียแคระ
นี่นี่ อ่ะพูดตรงนะกูยอมกลับ อ่ะได้อ่ะพ่อได้อ่ะ
คือฝรั่งเขาเรียกว่า water monitor หรือว่าถ้าภาษาทางการเขาเรียกว่า Waranus
นี่ พี่เนี่ยนะเป็นคนที่ข้อมูลแน่นที่สุด
ครับผม
แต่
แต่ไม่เคยถูกเลยอ่ะ
ไม่มีถูกข้อหนึ่งถูกข้อหนึ่ง
ทายกันมามากมายขอพูดถึงเลยแล้วกันนะคะว่าสัตว์ไฮโซนะคะที่เรานำมาในรายการในวันนี้ก็คือ ไก่ชนค่ะ
ฮะ
อะไรนะยี่สิบสอง ล้านบาทต้องบอกว่าเป็นไก่ชนที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นไก่ชนที่ไม่เคยรู้จักคำว่าแพ้ค่ะ
เดินทางมาหาของไฮโซทั้งที เปิดเพลงฟังหน่อยดีกว่า สวัสดีครับผมบอสธนบัตรครับผมเราก็จะมาตามหาไก่ชนไฮโซกันครับผมจะไฮโซขนาดไหนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับกับที่นี่เลยชนะชัยฟาร์ม ไก่ชนเนี่ยถือเป็นกีฬาพื้นบ้านของคนไทยที่นิยมกันมาตั้งแต่อดีตและแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหนก็ยังมีกลุ่มคนที่ชื่นชอบกีฬาไก่ชนอยู่นะครับ
สวัสดีครับผมณชนะชัยนะครับจะขอมาแนะนำพ่อพันธุ์นะครับของฟาร์มแห่งนี้พ่อพันธุ์ตัวดังเลยครับตัวนี้ สถิติชนะมาทั้งหมดห้าไฟต์ไฟต์สุดท้ายชนะเงินรางวัล ยี่สิบสอง ล้านณปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็คือมาเป็นพ่อพันธุ์สร้างลูกสร้างหลานมูลค่าเกินร้อยล้านแน่นอนครับ
และวันนี้นะครับเรามีไก่ชนทั้งหมดสามตัวมาให้พี่ๆดาราทั้งแปดคนได้ทายกันว่าไก่ชนตัวไหนยี่สิบสองล้านบาท
และข้อนี้นะครับถ้าทีมไหนตอบถูกนะครับแจกสองโบนะฮะแล้วเราเปิดโอกาสให้ทดสอบกันทั้งทีมครับ ช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันดูเลยนะครับผมอ่ะเชิญลงมาเลยครับผม
มาเลยนะคะ เราจะให้ดูเป็นตัวตัวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ตอนนี้ไก่ชนเนี่ยอยู่ในสุ่มเนี่ยนะฮะ
ใช่
สุ่มละตัวสุ่มละตัว เราจะดูกันก่อนที่หมายเลขหนึ่งนะฮะทีมงานครับช่วยเปิดสุ่มหมายเลขหนึ่งนะครับ
โอ๊ยแตกอ่ะ
เขาไม่ได้แตก
ตื่นเต้น
ขาแข็ง
ตกใจ
นะฮะ
ตื่นเต้น
โอ้นี่นี่เริ่มมีการวิเคราะห์ขาแล้วนะคะพี่ดีเจนุ้ยของเรา
นี่คือ
มันยังตีอยู่ไหมอยากถามว่ามันยังตีอยู่ไหมนะปัจจุบันนี้ตีอยู่นะ
และตัวที่มูลค่ายี่สิบสองล้านบาทคือไม่เคยแพ้เลย
โอเค
ผมว่าตัวนี้เขาอ้วนไปหน่อย
อ้วนไป
อืมอ้วนไปหน่อย
คือผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไก่ชนแต่ว่า
ไม่ใช่เราก็ไม่มีความรู้แต่
จะดูลักษณะของลักษณะของพันธุกรรมของมันมากกว่าว่ามันตัวใหญ่หรือเปล่าขาใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูจากลักษณะขนของเขาว่าขนเขางามหรือเปล่า
ดูลักษณะขน
ผมมีข้อมูลเพิ่มให้นะฮะ
ว่าไงคะพี่ปั้น
แมตช์สุดท้ายของไก่ชนตัวละยี่สิบสองล้านนะฮะ แมตช์สุดท้ายคือนานมากแล้ว
อ๋อไม่ได้ชนแล้ว
นะนานมากแล้ว
นานมาแล้ว
ตอนที่ชนตอนนั้นเรียกประกันเรียกประกันยัง
ไม่ใช่รถครับ
โอ้ นั่นเป็นอุบัติเหตุรถยนต์
นี่เชื่อไหมช้าไปนิดเดียวกูเล่นช้าไปนิดเดียว
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันว่า เรียบร้อยตัวแรกผ่านไป
ครับ
ตัวที่สองอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ทีมงานครับเปิดสุ่มหมายเลขสองครับ
โอ้ยดูขาดิ
ใจตัวนี้น่าสนใจตัวนี้น่าสนใจ
แตกต่างกันทีเดียว
ตัวนี้น่าสนใจ
โอ้ย กูกูเอาไว้ลูกลูกเจี๊ยบ
ตัวนี้เนี่ยลักษณะดีมากครับ
นี่ขนเงามาก
ขนเขาเนี่ยเห็นไหมครับสีเขาจะแบบว่าสีเป็นแดงเพลิงมากกว่าตัวนี้ตัวนี้จะออกเหลืองๆตัวนี้เนี่ยลักษณะขนเขาดูเป็นจ่าฝูงดูเป็นแบบว่าเป็นไก่ที่แบบดูมีเป็นผู้ดีอ่ะเออขนเงา
ขาเขานิ้วอ่ะไม่เหมือนใครเลยนะ
ไป
เรียกเรียกเรียก
สองตัวอย่าลืมนะคะหาตัวที่ราคา ยี่สิบสอง ล้านบาทนะคะและนี่คือตัวที่สามค่ะ
อาทีมงานครับมาเปิดสุ่มหมายเลขสามผมไม่เปิดเองครับผม
อันนี้คือตัวที่สาม คุณเห็นอะไรแตกต่างกันบ้างคะทั้งสามตัว
คือตัวนี้เนี่ยสง่าราศีไม่เท่าตัวนี้เลยเชียร์ดูความเงาของขนเขาสิขนเขาเงาแล้วดูที่ขาขาอันนี้ซุปเปอร์ตีนไก่ได้อันนี้ขาเป็นซุปเปอร์ตีนไก่แต่ขาสองตัวนี้พิเศษ ขาสองตัวนี้คือใหญ่อะถ้าพูดถึงเป็นแบบเป็นนักมวยก็คือแบบว่าคือมีกล้ามแบบใหญ่ๆใช่
ตัวสองตัวนั้นเหมือนแก่ๆครับ อันนี้มันนานมาแล้วป่ะพี่
มันนานขนาดไหนแล้วฮะใครบอกได้
เมื่อสักร้อยกว่าปีที่ผ่านมา
ถ้าสังเกตตัวตัวสองตัวนี้ครับหงอนเขาจะมีถึงแค่ตรงหัวแต่ตรงนี้เนี่ยหงอนเขา ยาแบบว่ามันลามยาวลงมาจนถึงตรงต้นคอข้างล่างเลยเห็นไหมฮะ
เป็นไงคะเพียงพอไหมคะทุกคน
พอใจหรือยังฮะ
เพียงพอไหม พอใจนะ ถ้าพอใจแล้วจะให้กลับไปปรึกษากันที่แต่ละทีมเลยแล้วกันนะคะกลับไปที่เก้าอี้เลยค่ะ
เชิญครับ
สวยไป